สวัสดีครับ ก็มื้อนี้ก็มาถ่ายวิดีโอนะครับ เพื่อจะฝากช่องนะครับ อันนี้ก็เป็นบ่าวเอก Channel นะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับช่วยติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ฝากให้ด้วยครับ ช่องใหม่ครับ ผู้ติดตามตอนนี้ก็ยังน้อยครับ ก็อยากเฮ็ด ยูทูบ ครับ เป็นยูทูบเบอร์นำเพิ่นนะครับ อย่างน้อยก็จะได้ออกจากงานก็พอได้ไปเฮ็ด ยูทูบ นะครับ พอมีรายได้นิดๆหน่อยๆเลี้ยงครอบครัวนะครับ ก็อยากฝากให้ติดตามช่อง อ่า บ่าวเอกให้ด้วยครับ เพราะว่าก็เป็นมือใหม่ครับ อาจจะเฮ็ดได้บ่ค่อยดีปานใดนะครับ ก็ฝากทุกคนติดตามนะครับ จะพยายามเฮ็ดคลิปลงเรื่อยๆนะครับ ครับก็ขอความกรุณานะครับ ช่วยติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ